ครับนี่คือเลขธูปแท่งที่สองของอาจารย์อาจารย์เคครับ แล้วก็เป็นเลขสรุปให้เพิ่นเลยนะครับ มาเลขธูปแท่งที่สอง ศูเอ่อหกสามศูนย์ครับ หก สามศูนย์ เลขแท่งแรกบ้านนี้สองสามหนึ่ง นะครับสองสามหนึ่งนี่คือเลขธูปแท่งที่สองของอาจารย์อาจารย์เคธรรมะบารมีรัฐบาลไทยเด้อเบิ่งพุ่นนะเพิ่นเน้นให้เลย เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เลยว่าหกศูนย์สองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหก สองศูนย์สามหนึ่งอันนี้เพิ่นคือจับคู่ให้แล้วก็มีมีแนวทางสูตรคำนวณสามตัวเลขท้ายนะครับ ลอตเตอรี่ อ่ามีสองสามหนึ่งสองสามหกสองสามสามตามนี้ได้พี่น้องเด้อ อ่ะเป็นเพียงแค่แนวทางครับ มื้ออื่นขอให้มันมาสุขสุขคนเด้อโชคดีครับ ขอบพระคุณครับ